สวัสดีครับอยู่กับพากย์เกมบอลไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมา พามาดูสนามเวมบลีย์นะครับ ที่ประมวลผลด้วยกราฟิกของ UNREAL Engine โฟร์ นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ในเกม PES สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ทางโคนามิก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับ โดยที่พัฒนาเป็น UNREAL Engine ไฟว์ นะครับ แต่ว่าเราจะมาดู UNREAL Engine โฟร์ เพราะว่าอยากให้เห็นว่ากราฟิกมันเป็นยังไงนะครับ ในการประมวลผล ภาพแสงและสีนะครับผม แสงสีเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ พูดตะกุตะกักนิดนึง ก็จะมาดูว่าภาพเป็นยังไงก็ต้องมาพูดถึงคนคนนี้ครับผม ใน Facebook ที่ชื่อว่า ดี ที พี จุด สาม ดี นะครับ คนนี้เป็นคนที่ประมวลผลภาพออกมานะครับผม แล้วก็อัพลงเว็บไซต์ YouTube นะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับผม เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นผลงานโปรเจกต์ล่าสุดนะครับผม ที่ได้ อะไรเนี่ยประมวลผลด้วย UNREAL Engine นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น UNREAL Engine โฟร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปของเขา เดี๋ยวก็จะพามาดูด้วยกันนะครับผม ว่าภาพแสงสีจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยครับ อ่าครับ นี่ก็ เริ่มมาตอนเช้านะครับผม แล้วก็เข้ามาดูด้านในนะครับแหมแสงสีนี่ดีมากๆเลยนะครับใน UNREAL Engine โฟร์ นะครับ เราก็เข้ามาในสนามเวมบลีย์ของอังกฤษเรียบร้อย นี่ถ้าเป็นเกม PES สองพันยี่สิบสอง นะครับ ภาพก็อาจจะดีกว่านี้อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ความโดดเด่นของ UNREAL Engine ก็น่าจะเป็นเรื่องของแสงนะครับผม แล้วก็การตกกระทบของแสงนะครับ ลงมาดีมากเลย ภาพก็จะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูก็จะสังเกตที่แสงนะครับผม เริ่มจาก เช้าตรู่แล้วก็ตอนนี้มาเป็นตอนเที่ยงแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆ เนี่ยสภาพ เก้าอี้นั่งนะครับ ก็สวยงามดีนะครับในเวมบลีย์ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยง แล้วก็จะเข้ามาตอนบ่ายแล้วนะครับ แสงก็กำลังจะตกลง ค่อยๆแสงค่อยๆไปนะครับพระอาทิตย์ตกกำลังจะตกดินนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเล่นบอลกันจริงๆในเกม PES นี่ก็น่าจะมันอยู่นะครับแสงสีแต่ไม่รู้สภาพอากาศจะเป็นยังไงนะครับในเกม PES สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะสร้างขึ้นมานะครับ แล้วคลิปก็จบแล้วนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับแหมอุตส่าห์หาคลิปมา ดูก็สวยดีนะครับก็เป็นสนามเวมบลีย์ที่ render หรือว่าประมวลผล Export ด้วย UNREAL Engine โฟร์ นะครับของคุณอะไรเนี่ย ดี ที พี จุด สาม ดี นะครับแหมเอามาให้เราได้ดูกันได้รีวิวกันนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้มา ไม่สั้นไม่ยาวนะครับผม <laughs> ก็มาแค่นี้ขอบคุณที่ดูอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ